สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะมารอขบวน 631 วันนี้เราอยู่ที่ ชุมชนบุญร่วมใจนะครับ จุดตัดถนนพระราม 6 ตรงนี้ก็ล้อมรั้วไปหมดแล้ว ความสะอาดกลับมา ฝั่งเดิมที่อยู่หลังรั้วนี้แต่ก่อนนี่เป็นชุมชนบ้านอาศัย ที่รุกล้ำเข้ามานะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าย้ายกันออกหมดแล้ว เสียงสัญญาณเครื่องกั้น ดังขึ้น เป็นเสียงที่กระตุ้นให้รถที่กำลังสัญจรไปมานั้นเร่งทำความเร็วมากขึ้น ว่าถ้าช้านั้นก็จะอยู่หลังเครื่องกั้นนะทำให้เสียเวลาออกไปอีกนะ อยู่ในเมืองนี่ เวลานี่สำคัญนะ การเดินทางถ้ารถติดบ่อยๆ ติดไฟแดงติดสัญญาณเยอะๆนี่ เหนื่อยนะฮะสำหรับการขับรถ อันนี้เป็น 631 นะครับ รถเริ่มค่อยๆเคลื่อนมาจอด รถจะออกทางขวานะครับ ตรงมาจากมักกะสันแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะตรงไปบางซื่อได้ แต่ถ้าวิ่งอีกรางหนึ่งซึ่งอยู่ รางขวาขวามือเรานี่นะฮะ ก็จะเป็น เส้นทางที่จะไปหัวลำโพง ส่วนรถที่กำลังมาหากเข้ามาตรงนี้แล้วออกขวาไป ขวา โอ้เอาเดี๋ยวงง ขวาของตัวรถนะครับ ทางขวาของตัวรถ เดี๋ยวจะงงกัน ตอนนี้รถเริ่มจอดรอทางแล้วครับ ในส่วนของเครื่องกั้นนั้นไม่มีใคร ฝ่าแล้วครับ รถเร่งเครื่องมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว อ๋อมีคนวิ่งอยู่ข้างๆนะ อัสตอม4206 วันนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะฮะขบวน 631 ผ่านไปแล้ว เรื่องการยกขึ้นครับ ไปกันได้